ป้าติ๋วป้าติ๋ว
เหนื่อยยังครับ
ยัง
ด้านหน้าตะกี้ผมสังเกตเห็นนะว่าเริ่ม
ฮะ
ใช่ไหมครับ
เมื่อยคอ
อาจจะเป็นเพราะเราร้องไม่ได้เนาะ
ถูก
คือจริงๆแล้วในเพลงนี้นะครับเป็นเพลงที่ชื่อว่าเรานะครับเป็นเพลงที่อยู่ในอัลบั้มของ Big Body นะครับก็คือ บี เอส แล้วก็ Body Slam นะครับซึ่ง ก็เป็นไอดอลนะครับของเราของผมนะครับแล้วก็ต้องบอกว่าเป็นเพลงที่มีเนื้อหาดีนะครับเรา เราเนี่ยทุกครั้งที่พูดคำว่าเราเราก็คือหมายถึงผมและทุกคนนะครับ นะเราก็จะเดินไปด้วยกันนะครับอย่างที่ หลายคนก็คงจะทราบดีนะครับว่า เส้นทางของการเดินทางนะครับไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่ จบเดอะสตาร์มานะครับจนถึงวันนี้เนี่ยเราก็เดินมาไกลแล้วนะครับปีกว่าๆแล้ว ยังเหลืออีกกี่ปีไม่รู้นะครับแต่เราจะเดินไปด้วยกันนะครับ นะครับแล้วก็ หลายๆครั้งนะฮะที่เราอาจจะมีปัญหานะครับมีปัญหาสะดุดล้มบ้างนะครับเดินตกท่อบ้างนะครับหรือว่าอาจจะมีความคิดที่ไม่ตรงกันบ้างนะครับมันเป็นเรื่องปกตินะครับยังไงเนี่ยถ้าหากว่าเรารู้ว่า เวลาที่เราเดินไปนะครับเรามีคนอยู่ข้างนะครับเหมือนตอนที่รุจเล่นเล่นดนตรีอยู่ข้างบนนะครับก็มีนักดนตรีอยู่ข้างนะครับเหมือนตอนที่เราไปกินข้าวนะครับเราก็มีเพื่อนกินนะครับ การที่เรามีคนที่อยู่ข้างเนี่ยมันทำให้เราอุ่นใจนะครับอุ่นใจไหม
อุ่นใจ
เพราะงั้นนะครับ หลายๆครั้งที่เรามานั่งดูคอนเสิร์ตนะครับแล้วนั่งมองหน้ามาข้างหน้า นะครับ ลืมไปแล้วครับว่าเราลืมหันหน้าไปข้างๆเดี๋ยวเราหันไปดูสิครับ
จุ๊บจุ๊บ
เจ๊อะไรอย่างนี้อาจจะตกใจนะครับเห็นผีอะไรอย่างนี้นะฮะไม่ใช่นะครับมองหน้าคนข้างๆครับมองกันหรือยังครับ มองกันหรือยังครับ
จุ๊บจุ๊บ
ไม่ต้องจุดธูปนะครับ นะครับมองหน้าคนข้างๆนะครับแล้วก็ยิ้มให้เขาสักครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็อาจจะเป็นคนที่เรารู้จักนะครับอาจจะเป็นคนที่เรารักหรือว่าอาจจะเป็นคนที่เราไม่เคยรู้จักมาก่อนนะครับ ก็ลองยิ้มให้เขานะครับแล้วก็สนุกด้วยกันนะครับแล้ว มันจะมีความสุขมากกว่านี้ นะครับ ใช่ไหม
ใช่ ดีบท
อ้าวเอางี้ นับหนึ่งสองสามหันข้างๆนะครับจะเอาข้างซ้ายข้างขวาก็ได้ครับแล้วแต่ชอบ
ซ้าย ขวาได้ขวา
หนึ่งสองสาม เอาเดี๋ยวหันค้างไว้สิหันค้างไว้ค้างไว้ใครไม่หันขอให้แก่ หันหันหนึ่งสองสาม แล้วพูดพร้อมกันว่า ผมรักคุณ พูดเล่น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  เอาใหม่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 แล้วพูดพร้อมกันว่าสวัสดีโอเคไหม
โอเค
โอเคไหมครับ
โอเค
โอเคไหม
โอเค
อ่ะ หันหน้าไปข้างๆสิ
หันหาคนกันเลยเรา
หันหน้าไปข้างๆสิครับ อ่ะหนึ่งสองสามหัน พูดว่าสวัสดี สวัสดีครับ นะครับการที่เรามีคนอยู่ข้างๆนะครับดีกว่าคนที่ไม่มีใครเลยครับผม แล้วเราจะได้รู้นะครับว่าการที่เรามีคนอยู่ข้างๆเนี่ยมันรู้สึกยังไงกันบ้างนะครับ เราไม่เหงาเนาะ คนคนหนึ่ง ใจสั่นสั่น ที่ยังเฝ้าคอย จะได้พบใครสักวัน เดินคนเดียว อยู่ไปวันวัน มานานเหลือเกิน มันเหงาเสียจนแทบท้อใจ รอใครสักคนที่จะเข้ามา เปลี่ยนชีวิตที่มันจำเจให้ได้รู้ว่า คนคนนั้นยังมีอยู่จริงสิ่งที่ฉัน
ยกมือหน่อย
มาแสนนานคนที่ฟ้าส่งมาให้ฉัน
ยกมือแล้ว
แต่ว่าตอนนี้เธออยู่ที่ใดบนโลกนี้ที่มันช่างกว้างใหญ่แต่ฉันยังคงต้องรออีกนานเท่าไหร่กว่าจะพบคนนั้นที่รออยู่ข้างเธอ ที่จะเข้ามาเปลี่ยนชีวิตคนธรรมดาคนนี้ให้ไม่ต้องเหงาอีกต่อไป เวลาเราเหงามันก็ จะมีความรู้สึกแบบนี้นะครับ วาเลนไทน์ ก็ยังเดียวดาย ผ่านไปเหมือนเคย
ให้เข้าจังหวะหน่อยดิ
มีสักคนเคียงข้างกาย รอใครใคร ที่มี แต่ฉันไม่
หัวแหวนไหน
เหงาเสียจนแทบท้อใจ รอใครสักคนที่จะเข้ามา เปลี่ยนชีวิตที่มันจำเจให้ได้รู้ว่า คนคนนั้นยังมีอยู่จริงสิ่งที่ฉันรอมาแสนนานคนที่ฟ้าส่งมาให้ฉันช่วยกันหน่อย ยังคงต้องรออีกนานเท่าไรกว่าจะพบคนนั้นที่รออยู่กับเธอที่จะเข้ามาเปลี่ยนชีวิตคนธรรมดาคนนี้ให้มัน
เอ้าคนที่เหงาๆนะครับช่วยกันร้องด้วยได้ไหม
ตอนนี้เธออยู่ที่ใดบนโลกนี้ที่มันช่างกว้างใหญ่และฉันยังคงต้องรออีกนานเท่าไรกว่าจะพบคนนั้นที่รออยู่กับเธอที่จะเข้ามาเปลี่ยนชีวิตคนธรรมดาคนนี้ อีกต่อไป